พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เกิดเหตุชายคนหนึ่งวัย 42 ปีครับ ชายคนนี้ปรากฏว่าไม่พอใจรองสารวัตรปราบปรามของสภ.แคนดงฮะ เพราะว่ารองสารวัตรคนนี้เนี่ยไปถ่ายรูปรถเขา นะฮะ ไปถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานประกอบอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนที่เกิดขึ้นฮะ ปรากฏว่าชายคนนี้ตามไปถึงบ้านเลยฮะ ไปด่าทอแต่ก็ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวฮะ ก่อนที่สุดท้ายทางรองสารวัตรจะยิงปืนขึ้นฟ้าครับ
สัตว์เลย บอกแล้ว
อาจะยิงผมใช่ป่ะ
บ่มีผู้ใดยิง
แมน
นั่นเอง
แต่ว่าเมื่อกี้อายิงผมสองนัดแล้ว
ว่าบาดนี เป็นหยังจังไปบ้าน
ผมไม่ได้เข้าบ้านอาเลยสักก้าว
ลูกสาว หลานกูอยู่หัน เมีย
อาถามก่อน
มีแต่ผู้หญิงอยู่หัน
ผมได้เข้าบ้านอาบอ
ไปอาละวาดหยังอยู่บ้านเดินโวยวายหยังอยู่บ้าน
ฝั่งหนึ่งไปถึงที่บ้าน
ค่ะ
ไปต่อว่าด่าทอ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอาจจะอดรนทนไม่ไหวชักปืนขึ้นมายิง ยิงขึ้นฟ้า แล้วก็อย่างที่เราได้ยินกันเนี่ยฮะ พูดถึงว่าเป็นอากัน พูดถึงลูกถึงหลานกันไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วสองคนนี้สองฝ่ายนี้เอ๊ะเป็นญาติกันหรือเปล่านะฮะ นี่เป็นคลิปที่โพสต์ขึ้นใน Facebook ครับ หลังจากที่มีเสียงปืนดังขึ้น2นัดนะฮะคู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็โต้เถียงกันอย่างที่เราได้ยินนะฮะเจ้าของคลิปเนี่ยพยายามถามอีกฝ่ายหนึ่งว่ายิงตนเองทำไม ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกไม่ได้ยิงแล้วก็ถามกลับมาที่เจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่ามาคุกคามผู้หญิงและเด็กที่อยู่กันตามลำพังที่บ้านทำไม เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ ตรวจสอบพบว่าผู้ที่ก่อเหตุยิงปืน
ค่ะ
คือร้อยตำรวจโทกันหากำหาวงสังกัดสภ.แคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนอีกคนนึงคือคนที่ถ่ายคลิปเจ้าของคลิปคือนายสุรชัยสังฆจุติ นายสุรชัยเนี่ยเขาเล่าบอกว่าตัวเขาเองนะครับมีอาชีพขับรถส่งน้ำดื่มแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ย ภรรยาของเขามาแจ้งบอกว่าร้อยตำรวจโทกันหาเนี่ยมาถ่ายภาพรถของเขาที่บ้าน ตัวเขาเองรู้สึกไม่พอใจจึงตามไปถึงที่บ้านของร้อยตำรวจโทกันหาเพื่อไปสอบถามข้อเท็จจริงว่าที่มาถ่ายรูปรถเนี่ยถ่ายทำไม
ถามเขาว่าพี่มาถ่ายรูปอะไรบ้านผม นั่นครับก่อนที่เกิดเหตุครับผมไปถามหน้าบ้านเขาผมไม่ได้เข้าไปในบ้านเขาผมไปถามกลางถนนอย่างเงี้ย ผมไปถามสารวัตรกันหา พี่ไปถ่ายรูปอะไรบ้านผมเขาไม่อยู่ผมก็กลับมา
แต่ว่าพี่ยืนยันว่าไปยืนด่าใช่ไหม
ไม่ได้ยินด่าครับจะไปด่าใครครับไม่มีใครสักคนครับพี่
อืม
ทีนี้ทางฝั่งนี้บอกไม่ได้ไปว่ากล่าวไม่ได้ไปด่าทอนะอยากจะไปถามข้อเท็จจริงว่ามาถ่ายทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทีนี้นายสุรชัยบอกว่าหลังจากที่เขาไปรออยู่ที่บ้านผู้ใหญ่ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามนะฮะทางร้อยตำรวจโทกันหาก็เดินมาหาครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในลักษณะเดินมาในโอ้โหมาแบบเอาเรื่องเลยก่อนที่จะชักปืนยิงใส่เขาสองนัดนี่คุณสุรชัยบอกนะฮะ
ค่ะ
ยิงปืนใส่เขาสองนัดซึ่งเขาได้เข้าไปแจ้งความที่สภ.แคนดงไว้แล้วฮะแต่เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าตัวคู่กรณีคือร้อยตำรวจโทกันหาเนี่ยก็เป็นตำรวจอยู่ที่นี่ ทีนี้ฟังข้อมูลอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็เปรียบเทียบดูนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งคือนางบังออนนางบังออนนี่เป็นภรรยาของร้อยตำรวจโทกันหา คุณบังออนเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยสามีไปเข้าเวรที่โรงพัก ตัวเธออยู่กับลูกและก็หลานรวม3คน เห็นนายสุรชัยเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาบุกมาถึงที่ในบ้านครับ แล้วก็มาต่อว่าสามีของเธอ ต่อว่าแบบหยาบๆคายๆก่อนที่จะกลับออกไป คุณบังออนบอกว่าเธอกับลูกรู้สึกกลัวมากฮะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ๆเข้ามาก็ต่อว่าใหญ่โตเลยนะครับก็เลยรีบล็อกประตูบ้านแล้วก็โทรศัพท์ไปหาร้อยตำรวจโทกันหาสามี พอผ่านไปสักพักเนี่ยตัวนายสุรชัยก็ย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งฮะ
อืม
รถซาเล้งนั่นล่ะมาจอดอยู่หันแล้วแกก็มาด่าเพิ่นอยู่หมองนั้นนั่นจักรยานนั่นเนี่ย
อืม คือมาด่าใครครับ
มาด่าตำรวจกันหานั่นล่ะแกว่า
อืม
มึงเก่งมึงก็มาจับเลยบ่ย่านมึงดอกบอก มึงออกมาเลยมันวางซี่
อ๋อ
แกบ่อยู่บัดนี้อยู่แต่ฉันกับลูก
คือด่าเลยเสียหาย
จักรยานโอ้ยด่าไปตัวทีบเลย
คือบุกเข้ามาในบ้านเลยครับ
จ้า
เข้ามาเลยมีมองรถจักรยานแม่จ้ะ
นี่ มันรถจักรยานมันมายืนด่าบัดนี้พอดีได้ยินเสียงอันฉันกับลูกเว้ากันว่าอย่าออกไปเด้อแม่ย่านแม่ย่าน
ขณะที่คุณบังออนเองก็ให้ข้อมูลนะครับคุณบังออนก็เล่าให้ฟังบอกว่าทราบจากสามีมา บอกว่าคู่กรณีเนี่ยนะครับก็คือนายสุรชัยเนี่ยขับรถส่งน้ำดื่มแล้วปรากฏว่าขับไปเฉี่ยวชนแล้วก็หลบหนี โดยหน้าที่สามีก็ไปถ่ายภาพรถของนายสุรชัยเพื่อเอาภาพเนี่ยไปให้กับผู้เสียหาย ที่เป็นคู่กรณีได้ดู ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยสามีบอกว่านายสุรชัยพยายามที่จะเข้ามาประชิดตัว วันนั้นเนี่ยฮะที่มีปากเสียงกันเนี่ยก็เลยตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการระงับเหตุไม่ได้หวังถึงจะเอาชีวิตหรือไม่ได้คิดที่จะทำร้ายแต่อย่างใดครับ
ก็ดูจากคลิปแล้วก็คุณผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับว่าเหตุการณ์เนี้ยคุณผู้ชมมองเห็นยังไงบ้างนะครับแต่นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ